สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอจัดให้ค่ะ รายการสุขภาพแนวใหม่ที่เราพร้อมปรับเปลี่ยนแก้ไขเรื่องสุขภาพที่คุณกลุ้มใจให้กลายเป็นเรื่องสนุกค่ะ
ครับสนุกกับธรรมชาติบำบัดเข้าใจได้ง่ายๆและทำได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ
ค่ะ
นะ
สำหรับวันนี้เป็นยังไงคะคุณหมอปอง
ครับ
รายการเราก็ยังเป็นรายการดีๆเช่นเคยนะคะ ที่นำเนื้อหาสาระดีๆ แล้วก็มี how to วิธีการที่ง่ายๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ แล้วมาดูสิคะว่าสำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องอะไรกันบ้าง
ในเคสนี้น่าสนใจครับแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มาด้วยปัญหาที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องทั่วๆไปเลยนะด้วยเรื่องของอาการปวดหัวครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้
ค่ะ ค่ะ
คิดถึงอะไรครับ
เป็นไข้ไงคะ
มันเป็นไข้หวัดใช่ไหม
ขั้นเนื้อขั้นตัวก็เป็นไข้หรือเปล่าออกแดดไปไหว้พระเก้าวัดอะไรเงี้ย <laughs> กลับมารู้สึกเป็นไข้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม ฮะแต่ พอเราตรวจและวินิจฉัยลงลึกไปเรื่อยๆปรากฏว่าพลิกล็อกครับเป็นเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษ
อ้าว อ๋อเป็นไปได้
ส่วนจะเป็นยังไงค้นหากันไปยังไงเดี๋ยวติดตามชมในรายการนะครับนะ
ค่ะแล้วก็สำหรับช่วงของอาหารเนี่ยนะคะ แน่ค่ะ ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเกิดจากธาตุไฟเนี่ยกำเริบนะคะ อาหารเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะแบบไหนอะไรอย่างไร แล้วก็มีสารชนิดหนึ่งค่ะที่อยู่ในผักนะคะ ชื่อว่าสารอินโดนะคะ สารอินโดเนี่ยมีส่วนทำให้ไทรอยด์ค่อยๆสงบลงได้ โดยเฉพาะตัวฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ แต่อยู่ในพืชผักตระกูลอะไรนะคะ เดี๋ยวหมอจะไปเฉลยในช่วงหมอเข้าครัวค่ะ
ครับผมแล้วก็ไม่ต้องอย่าลืมนะครับว่ารายการของเรานะครับสำหรับคนที่ดูแลตัวเองอยู่และมีปัญหาที่คล้ายกันหรืออาจจะ คนละเรื่องคนละอยากจะมาดูแลหรือมาเป็นแขกมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการเรา
ค่ะ ค่ะ
ยินดีทุกเมื่อเลยนะครับเพียงแค่ส่งรายละเอียดนะฮะติดต่อเข้ามาทางช่องทางต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
www.drorm.com นะฮะทาง
ค่ะ
Facebook Healthy Flavor Club หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
ค่ะ
021820174 นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีเราก็จะมาเจอกันและหมอก็จะจัดให้1วันเต็มๆที่จะดูแลสุขภาพของคุณโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็มีคนที่สำเร็จไปแล้ว แล้วก็คอยติดตามผลปรากฏอาการก็ค่อยๆดีขึ้นก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็พอถามเบื้องหลังแล้วปรากฏเขาบอกเขาสนุกมากเลยกับการที่ได้มาเยี่ยมชมรายการตรงนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็สิ่งดีๆยังมีอีกแน่นอนค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ พบกันอีกทีเบรกหน้าค่ะ